นี่ไงล่ะกูเป็นเจ้าแห่งไฟนะ โอ้โห โอ้ โอ้เก่งเกิน มึงเก่งไปแล้วมึงดูสิ่งที่เขาทำมึงจำไว้ด้วยว่ามันควรจะเป็นแบบนี้ไปแบบเขาอ่ะเข้าใจไหมอย่าทำให้พี่สรผิดหวังโอเคไม่มีสิ่งใด ทนความชิบหายของข้าได้ หน้าไป เออ ยิงหน้าไป เออ ยิงโอ้โหปัดโอ้โหตัวแปด
การ์ดเยอะไป
อ้าวไอสัตว์ไฟแหลกกูไหว้แหละ กูไหว้แหละไอสัตว์